แล้วในปลามาจากไหนวะ
ผู้ปกครองให้มา คือผู้ปกครองอ่ะเอามาให้เด็ก
กูรักมึงมาก นี่แต่ของก็ดีจริงๆนะ
พูดถึงของฟรีเนาะไอ้มีผู้ชายคนหนึ่งไอ้ทำงานออฟฟิศนี่แหละ
อือฮึ
เลิกงานมาก็ไปนั่งรอรถที่รถไอ้ที่ป้ายรถเมล์
นะฮะ
สาย5ปกติก็มาทุก20นาทีนั่งไปอีก2ชั่วโมงก็ยังไม่มาเริ่มหงุดหงิดสักพักเกือบ3ชั่วโมงอ่ะมาโบกเลยรถไม่จอด ไอ้นี่วิ่งตาม
วิ่งตามด้วย
โมโหไงไปเรื่อยโบกก็โบกเฮ้ยจอดจอด
บอกว่ารอคันมาเหนื่อยดิ
เหนื่อยไหม เหนื่อยก็หยุดดิแล้วก็หยุดไปหยุดปุ๊บสักพักมองไป นี่ก็ถึงบ้านกูเลยนี่หว่า ก็เลยคิดได้ เว้ยก็อย่างน้อยก็ประหยัดไปแล้ววะ
อ๋อไม่เสียตังค์นี่
ดีใจมากไปเล่าให้เมียฟัง
เราไอ้เหี้ยฟัง
I'm coming, I'm coming.
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
you know รถเมล์8 บาท you know
เป็นไร
ไม่รู้อ่ะ
Malwa.
รถมามีเครื่อง
อ้าว
My king.
มามอไซค์บึ้นบึ้นว่ามอไซค์อัน
No
Oh, scooter.
เย้ไทย same เมเครื่อง
มีคือ
My king.
same same scooter
scooter
Scooter.
มอ
yeah same same
ไซค์
Motorcycle.
มอไซค์
yeah
I don't know.
นี่นะโอเคเดี๋ยว
no.
sit here sit here sit here โอเค
Are you hungry? I the fishing make a fish on the fire
On the fire.
on the fire yeah fish
On the fire
on the fire
and the soup
and the soup
and the soup
And the soup.
and we eat together
yeah
Oh.
อ๋อเข้าใจด้วย ไอ้ตะเกียวิ่งทันรถเมล์
ทานรถเมย์
แล้วไงต่อวะ
ก็เลยไปเล่าให้เมียฟัง
เนี่ยว่า
นี่ตัวเอง เมื่อกี้เขาไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลยอ่ะเมียโมโหดิรอตั้งนานละไปไหนมา ใจเย็นก่อน รถเมย์มันไม่มาเลยแล้วพอรถเมย์มาเขาก็วิ่งตามวิ่งจะขึ้นรถเมย์มันไม่จอด
ต้องอธิบาย
จนมาถึงบ้านเนี่ยตัวเองรู้ไหมเขาไม่เสียตังค์สักบาทเลยมาถึงบ้านเนี่ย
อันนี้โดนอันนี้โดนอันนี้ได้นี่ได้นี่ได้
ไม่เสีย เมียก็บอกเหรอ รถเมย์เสียเท่าไหร่นะ
8 บาท
8 บาท เมียก็ด่าเลยไอ้โง่ทำไมมึงไม่วิ่งตามรถแท็กซี่
ทำไมวะ
โอ้แท็กซี่สีขึ้นครั้งแรกก็35 บาทแล้ว
ประหยัดก็อีก
ประหยัดกว่าอีก
You know
No?
แล้วเฮ้ทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเฮ้ทำไม
ฝรั่งขำฟังภาษาไทยแล้วขำกูก็งง
เขาเข้าใจได้ยังไงปัญหาอยู่ตรงนี้